เนาะไม่ว่าวันไหน ช่วงที่ จะพูดสัพเพเหระ อ่า อ่าเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ อ่า หลายๆแง่คิดมุมมองแล้วแต่สติปัญญาของแต่ละบุคคลเนาะ ศาสนาพุทธของพวกเราเป็นศาสนา แห่งความเมตตาธรรมเป็นศาสนา แห่งการเสียสละ แม้แต่ศีลเนี่ยก็ทำให้คนเต็มคนบริบูรณ์ด้วยความเป็นมนุษย์ เนาะศีลห้า เห็นไหม เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนาที่พระพุทธเจ้าสอน ย่อมนำความอุดมเนาะด้วยคุณธรรมเนาะ ครบหมดเลยแม้แต่การทานเนาะ จาคะนะเป็นการสละ ความยึดมั่นถือมั่นทำลายความเห็นแก่ตัว เนาะ เป็นอาวุธที่ทำลายล้างกิเลสตัณหา ได้ดีเยี่ยม มีประสิทธิภาพ นะ โดยเฉพาะการให้ ทุกวันนี้โลกไม่ได้ขาดแคลนอะไรหรอกขาดแคลนธรรมะขาดแคลนน้ำใจ หลวงตาเคยพูดว่าผลทุกเม็ดจะตกเป็นทองคำก็ไม่ทำให้มนุษย์ มีความสุขเพิ่มขึ้นได้ดอกถ้าใจนั้นขาดศีลธรรม เนาะ ก็จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจเนาะ อ่า อยู่ตลอดเวลา เนาะ ด้วยความไม่พอดี ของใจที่เกิดด้วยกิเลสตัณหาครอบงำเนาะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น <coughs> ธรรมะถึงจำเป็น ธรรมะถึงจำเป็นต่อชีวิต ของคนบุคคลทั่วไปของมนุษย์เราเนาะ ถ้าใจไม่มีธรรมะแล้ว เนาะ ลองดูนะสังคมไหนกลุ่มไหนบุคคลไหนจะมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมาก จะมีแต่ไฟแห่งกิเลสตัณหา เผาไหม้ เนาะไม่มีความสงบร่มเย็นได้ดอกเนาะ น้ำใจเป็นน้ำที่มีรสเลิศ น้ำใจเป็นน้ำที่เย็น เนาะเพราะฉะนั้น คุณธรรมจริยธรรมจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาด หิริโอตตัปปะ ขาดความประพฤติ งามประพฤติดีเนาะ เออ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้อย่าไปดีแต่ปากดีให้ถึงใจ เนาะ เออ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนาะ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เนาะ นำแต่กุศลนำแต่บุญกุศล เข้ามาอบรมจิตเอามาใส่ใจ เนาะ เกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเนาะ เออจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ได้ดอกมันเป็นความจริงเป็นสัจธรรม นะ ไม่อยากแก่ไม่อยากตายมันก็ตายอยู่ดีมันก็แก่อยู่ดีเนาะ ยาอาจจะรักษาโรคแก้ปวดหัว ปวดขาแต่รักษาโรคชราไม่ได้ รักษา โรคแห่งความตายไม่ได้ มีแต่ธรรมะโอสถเท่านั้นเนาะ ที่จะรักษา โรคของจิตโรคของกิเลสตัณหา เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา พุทธบริษัท ที่เกิดมาร่วมเกิดแก่เจ็บตายทำไมหลวงตาถึงเรียกว่าเพื่อน เพื่อนก็หมายถึงเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ เออ อ่าพวกเราเกิดมาร่วม โลกร่วมเกิดแก่เจ็บตายเกิดมาร่วมสังสารวัฏกันนี้ เกิดมาร่วมวัฏฏะสงสารนี้ อ่าจงมั่นใจในความงามความดี ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนาะ เออ เมื่อวานนี้หลวงตาก็ อ่าได้เห็น อ่า อะไรนะ เรื่องการทำถนนทำกำแพงอะไรเนี่ยก็อนุโมทนาสาธุการ ของชาวจันทบุรีเนาะโอ้เนี่ยเอารถแมคโครไปถ้าอยู่ใกล้หลวงตาก็มีแมคโครอยู่นะ เอาแมคโครไปช่วยทำถนนแต่นี้มันเสร็จแล้วค่อยเห็น อ่าอ่ะ เออ อยากไปทำเห็นเขาทำแล้วเนาะ เออโอ้ยสบายมากเลยเห็นไหมจิตใจของเรา ความสามัคคีมันไม่ได้ยากหรอก มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจเราไม่ต้องไปตั้งคำถามอ่าเราถ้าตั้งคำถามมันไม่ได้ทำ เนาะ ทำเลยร่วมใจกันเห็นไหม บริจาคเงินไม่ต้องไปพูดหรอกเรื่องว่าเขามีงบไม่มีงบเนาะเออซัดมันไปเลยเนาะ นี่หลวงตาก็อยากมีส่วนร่วมอยู่นะ อยากมีส่วนร่วมอยู่เห็นแล้วโอ้โหเนาะ เออ อ้าว มีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตามีคำถามทางบ้านครับ คุณพานุเดชถามว่าขอโอกาสครับหลวงตาทำไมพระพุทธเจ้าห้ามกระเทยบวชทำไมห้ามผู้หญิงบวชด้วยครับ
หลวงตา ก็คงไม่รู้เหมือนกันล่ะแต่ว่าพูดถึงเรื่องเหตุผล ส่วนตัวเนาะอาจจะเป็นเพศยังไม่สมบูรณ์ด้วยกรรมอยู่เนาะเออ อ่าประมาณนี้เนาะแต่ก็ทำความดีได้ เนาะ ทำความดีได้ไม่ว่าเพศใด ไม่ว่ากระเทยไม่ว่าทอมไม่ว่าอะไร ล้วนทำดีได้ ล้วนมีสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ ล้วนเป็นกุศลได้ทั้งหลายเนาะเออเนาะทุกคนมีสิทธิ์ทำดีๆทำชั่วชั่วไม่ว่าจะอยู่เพศไหนก็ตามเนาะเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องเพศหรอกเนาะสาธุการ
จากคุณเปลี่ยนยุคสมัยครับว่าหลวงพ่อคึกฤทธิ์กำลังโดนมารเล่นงานอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ก็ธรรมดามันยิ่งแก่งเนาะอืม นะ มารอะไรก็ทำไม่ได้หรอกการเอาชนะความดีด้วยความเอาชนะกาความไม่ดีด้วยความดี เอาชนะการโกหกด้วยความจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกแน่เนาะ เออเอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธเห็นไหม เออ ธรรมดานะ ธรรมดาเป็นธรรมดาเนาะอืม ว่ากันไปตาม กรรมกูก็โดนมาเยอะ เออนักรบต้องมีบาดแผล เนาะเออนะ อ่าไม่เป็นไรหรอก อ่าความจริงอ่าขอยืมคำพูดครูปรีชามาความจริงก็คือความจริงอะไรอย่าไปกลัวอะไรเนาะเออ นะ ยิ่งโดนตรวจสอบยิ่งบริสุทธิ์เนาะ จริงๆนะ ดูมองไปในแง่ดีมั่งก็ได้ เนาะ เออ เนี่ยเขาตรวจลึกๆตรวจไว้หมดเลยนะ สแกนเหมือนตรวจโรคเนี่ยเนาะ เออยิ่งดียิ่งบริสุทธิ์ดีเออเนาะ เออทำไมเนาะอ่าเราเป็นคนของสาธารณะเนาะเออเป็นคนอยู่ร่วมโลกกันก็ต้องมีการสงสัยตรวจสอบกันก็เป็นธรรมดาไม่มีปัญหาหรอกเนาะโอเค
แต่ก็อีกประเด็นหนึ่งครับก็มีคนคอมเมนต์ว่า เรื่องที่หลวงตาแจกให้หลายๆหน่วยงานเนี่ยหลวงตาจะเป็นเหมือนรัฐบาลนะครับ
อ๋อ รัฐบาลเขาไม่แจกหรอก มา จะไปพูดถึงรัฐบาลเลยเดี๋ยวก็เป็นการเมืองยุ่งไปใหญ่เนาะหน้าที่ของใครของมันก็จะทำไม่ทำมาช่างเขาเถอะเนาะดีเขายิ่งไม่ทำเรายิ่งมีโอกาสได้ทำเนาะ เออจริงไหม เอออย่าทำนะกูจะได้ทำคนเดียวอย่างเงี้ย คิดอย่างนี้ก็ได้เนาะ เออยิ่งไม่มีคนอื่นทำเราทำเราก็ยิ่งสบายเราได้โอกาส จริงไหมทำความดีความงามเนี่ยเนาะเออถ้าความไม่ดีแล้วอย่าไปทำเนาะเออนะ ขอสาธุการดีแล้วล่ะที่เขาไม่ทำเราได้โอกาสจะได้ทำไง เราได้ทำไงรู้จักคำว่าได้ทำไหม เออเอออย่าไปสนใจเลยว่าใครจะทำไม่ทำเราได้โอกาสยิ่งมันมาแย่งทำเราก็โอ้ไม่มีโอกาสใช่ไหม ยิ่งไม่มีใครแย่งทำนี่เราทำเลยสบายเลยมาเลยหลวงตาสิ้นคิดนี่จะทำให้ดูเนาะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำใช่ไหมเออเอา
หลวงตาขอโอกาสเพิ่มเติมหน่อยครับ จากลูกศิษย์หลวงตาคุณณัฐนัยนะครับบอกว่าผมปฏิบัติตามคำสอนหลวงตามา สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ ปฏิบัติธรรมของผมเจริญก้าวหน้ามากทำให้รู้จิตตัวเองและเริ่มเห็นภพภูมิต่างๆแล้วครับ
สาธุเนาะเห็นอะไรก็ไม่เท่าเห็นใจตัวเองหรอกเนาะ <laughs> ขอให้เห็นตัวเองรู้ทันตัวเองแก้ไขตัวเองประพฤติธรรมตรงอย่างนั้นเนาะ เออนี่แหละสิ่งนั้นเป็นสิ่งประกอบเฉยๆเนาะขออนุโมทนาสาธุการที่มีความเจริญในธรรมเจริญในศีลเนาะ <coughs> เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะจมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ